พี่เซงกาที่หายไปเลยนะครับ มาเจอกับลูอาร์ตที่ไม่มีเนวาแล้วนะครับ อ่าเซงกาเริ่มก่อน
สี่หมื่น
ความพลังเล่นทาง
ไร จั่วสกิลเปิดเจ็ดหาวิงสตันหรือว่าแซงการ์ด
จบ
วิงสตันเหรอถ้าหาแล้วต้องทิ้งมือไหมครับ
ไม่ต้องครับอันนี้มันเปิดเจ็ด
โอเค ได้มือมาฟรีแล้ว รีดเด็กแบบเนียน
ใช่ไหมวะแป๊บนึงนะผมไม่
มันไม่ใช่ลูกสมุนด้วย
ไอ้เจ้านะ
แต่ว่าคุณทำได้ดี
เริ่มก่อนเลยยังไม่
ๆตังค์ไปกินไหมวันนี้ตังค์
อันนี้ใช่
เดี๋ยวเราถามตังค์
จุ๊บ
เรื่องเลเจนด์เปิดได้เสนอ
ชูเอง
เก่งไหม
อ่าแล้วเขากลัวว่าโอ้ไดมันจะพังไม่ไม่ต้อง
จริงแล้วเนี่ยผม
ไอ้
นอกนอกจากไอ้เหี้ยนี้ก็มีเหี้ยนี้ด้วยเหรอ
ไอ้เวทจั่ว
ไม่น่าเลย
ว่านี่คุณลืมมันไปเลยนะเนี่ยนี่ของซ้ำอีกไหม
คุณต้องใส่สีแล้วป่ะ
เออ
เข้าเลย
ใช้อะไรวะใส่สี
ให้โอกาสพี่เพิ่มเลยให้โอกาสพี่เพิ่มเลย
ไม่สมดุลเลย
พอเพิ่มกดปั๊บเอ้ยสนุกจังเลย
ไล่ไล่ได้ไง
เพื่ออะไรกัน
บาสเตอร์เบด
คือเล่นเดาเก่ง
ไฟก็ทิ้ง
เลยเลยครับไม่ทำถูกเรื่อยๆแต่ก่อนก็แค่จะซัดทิ้งนี้อ่ะทีเดียว
ได้เหรอวะ
ไอ้เหี้ยทำไมสัญลักษณ์วันนี้เกมก็คือ
พอแล้วพอแล้วชนะตาหลังเด็กแล้วพอแล้ว
นัดสกอร์วันนี้ก็
เอ้ยไม่ไม่เขานับแต่ล่าสุดผมรู้สึกเขานับแต่ล่าสุด
ถูกไหม
แน่นอนผมรู้สึกคนดี
เราเลิกกดนั้นกันแล้วเนี่ย
ไม่เราเล่ากันใช่ไหม
เราเลิกกันแล้ว
เออพี่ว่าไงผมว่างั้นแหละจับมือจับก็ได้พี่เล็กชาบูใช่ไหมจับมือ
ขอบคุณนะ
จับมือ
ที่พี่ขอบคุณน้องอยู่
ไม่เป็นไรพี่เล็กชาบูพี่
เริ่มหลังเปล่า
พี่ก่อนอยู่แล้ว
น่าจะเป็นหน้าสุภาพ
อ่าจัดไอ้เหี้ยนั่นไง
อะไร
รีบเหรอ
เป็นคนมั่ว
ทำไมได้หรือเปล่า
อ่าสองเบอร์ตัวเองเพื่อแคนเซิลการตีจบ
ผมกายได้นะไอ้แจ็คคุณหลุมอ่ะ
ตีเดียวเปล่า
ตีเดียวเปล่าได้ได้ได้
โอ้ยแห่เลยเว้ยเฮ้ย
เราไปโอนเงินกันก่อนไหม
ฮะ
เราไปเคลียร์เงินก่อนไหม
ก็เดี๋ยวออกทีเดียวไม่ออกกัน
ไม่แล้วเดี๋ยวเรากว่าเราจะเคลียร์เงินเสร็จเราตามพวกนี้
โอ้ย
อะไรนะ
เฮ้ยมังกรเปล่า
มึงเอาอะไรมังกรอ่ะ
ไม่เขาจะไปกี่โมงถามก่อน
เลี้ยงไหมถ้าเลี้ยงกิน
ฮะ
ถ้าเลี้ยงกินไม่ใช่เลี้ยงยืม
จากวันไหน
มกรา
มกราวันที่เท่าไหร่
อ่า
อย่าไปเชื่อ
หนึ่งมกราอยู่ครับ
ไม่เกินยี่สิบหก
โอ้โห
เพราะมันเงินเดือนออกอ่ะมันบอกว่าเงินเดือนออกพูดง่าย
บอมบอกกูเป็นเจ้าลี่หลายคนแล้วนะ
แล้วไหนอาจารย์พยากรณ์
กูเลือกไม่ถูกเลยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์ไปว่า
กูเลือกไม่ถูกเลยวะ
เราไปไหม
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถเขามาแล้วเขากำลังมาเดี๋ยวรถเขา
จริงไหม
ถามพี่ผิดคนแล้วน้องต้องถามตัวเองว่าน้องจะไป
อะไรพี่
โอเค
ไม่รู้เหมือนกันไหนคุณ
ไม่ชิ่งไม่หนีไม่จ่าย
มันดูบอลโซน่าเลย
ลิงก์เลยเหรอ
ไม่ชิ่ง
ดูบอลโซน่าเลย
น้องทำไรวะ
สองพัน
อ่ะ
อย่าบอกว่าไปใส่ปุ๋ยทุเรียนปีใหม่อะ
จ่ายจ่ายลิงก์กับน้องจ่าย
cancel การตีอ่ะไป cancel การตีแบบ
นี่บอกที่บอก
ไม่ได้พี่ติดแค่แปดน้องอยู่อะ
เด้ง
สามร้อย
สเก็ตแบ
เออสามร้อยก็ตามเหรอเฮ้ย
สามร้อยนะ
สามร้อยก็เข้า
no trigger
ไม่สงสารพี่เลย
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
พี่ทำให้น้องมีโปรโมแข่ง
ดอกจวด
ผมไม่ได้แข่งอยู่แล้ว
พวกปัญหา
ไอ้สัตว์มีอยู่ที่ไอ้เหี้ยกูเนี่ย
สองหกไม่ทิ้งไม่ได้
วลิตาเนี่ย
โอเคนะ
สี่ข้าง
ขอหมื่นใช่เปล่า
แต่แต่แต่ต้นต้นเดือนคืนร้อยสิบก่อน
ร้อยสิบเองพี่เออ
ได้ได้ได้
แน่นอนแน่นอน
แม่อยู่ภูเก็ตมันจะขนาดไหนชัวร์
เป้ผมซื้อผมซื้อการ์ดเป็นหมื่น
มึงกูไม่เจอเจอภูเก็ตไอ้สัตว์
มาเจสตี้นะครับ ไลท์แรกยังคงเป็นมาเจสตี้
บาทดีแม่คือสองมื้อนะ
ไม่ใช่มือเดียวอ่ะ
บ้า
ไอ้เหี้ยคนละภูเก็ตกันไหม
ไม่เจอ
คุณภูเก็ตไหนภูเก็ตเหนือภูเก็ตใต้วะ
ผมไปผมไปป่าตองมันไม่พอนะร้อยห้าสิบ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ไปป่าตองพี่อยู่ที่
เฮ้ย ลืมไป cancel การตีได้นี่
แหล่งชุมชน
มีเพจเพจไหม
ไม่มี
หมื่นห้าตายก็ได้ผ่านนี่
เหมือนนั่นแหละเหมือนในสักตัวคุณคุณขึ้นมา
ยี่แป่งอะไรอยู่พี่ก็
ได้สามหก
อ่ะแต่ยิงแล้วจบ
โอ้
โอ้ย
ว้าว
โอ้ยเอาไว้เอาไว้เอาเรื่องไว้
โอ้ย
โอ้ไหนโอแองจี้
โอ้
อ๋อ
เชี่ยอะไรเนี่ย
ใส่ชุดไอ้นั่นไงตอนที่มันออกมาตอนรอบแรกอ่ะที่มันออกเล่นไอ้ชื่อเรียกอะไรวะ
สี่แปด
กิมมิค
โอพาร์ท
เจ็ดเคโคตรแรง
เพโรคุณไฟไฟเล่นโอโอพาร์ไม่ใช่ไอ้ทรีทรีเล่นโอพาร์
ไอ้ที่เก็บเคาน์เตอร์ชนะนะ
ปัญหาคือสกัดไม่ขึ้น
ทรีเล่นโอพาร์
ไอหัวชมพู
ขึ้นแล้วมึงเอาทิ้งแล้ววะ
เออทรีโฟเล่นกิมมิค
ลิงก์กลางสามที
ลิงทำไมอ่ะ
ก็เจ้ากีดอ่ะ
อ๋อนิสัย
ไอ้อยากไปไปมันเล่นเล็กอะไรวะจำได้แค่แต่เดนสันตอเปีย
เฮ้ยเก่งดี
cancel ไหม
เมื่อไหร่
ว่างๆเล่นต่อดีกว่าไหม
เอาไปเลยให้
โดนหลอกอ่ะ
เฮ้ยอีกนานไหม
ไอ้ยะโพลิสมันเปรี้ยวขึ้นมาเลยว่ะพอมันมีตังค์นี่
ไม่ใช่ผมจะผมจะไปเซ็นทรัลกับไอ้กินก่อน
ไม่ ไปทำไมแล้ว
ไปฝากบ้านแล้วมันไม่มีตังค์
แต่ยิง
อ๋อ
มันมีแต่
พลัง
เป็นก้อนมาไอ้บ้านนี้
จะไหนข้างอ่ะ
อะไรไปขโมยเก๊ะที่บ้านมา
แน่นอนผมจ่าย
เอาไปนะตีข้างตีกลางไม่เป็นไร
หรือพี่เล่นเอาสอง
ไอ้พี่น้องคืออะไรคือ
มันมีเงินสดเท่าไหร่
สองพัน
เดี๋ยวพี่อยากจะให้เดี๋ยวไปดูก่อน
เล่นเลย
อ๋อพี่เน็ตเอาจ่ายค่าชาบูพวกนี้ก็ได้
ไม่คืออาจจะสองพันแล้วก็ให้น้องโอนเข้าแค่หมื่นแปดก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
ใส่
สองมือตัวเอง cancel การตี
เอาเข้าโซบัส
ตีไม่เข้าหรอ
ไอ้ที่อันนี้มันเท่นะเหมือนไอ้เหมือนไอ้เนี่ยเหมือนไอ้ไอ้นั่นอะ
ไอ้ไหนวะพี่
ล็อกแมน
อ๋อ
เฮ้ยล็อกแมนหรือเมกาแมน
ล็อกแมน
อ๋อแล้วไป
เซ่ทำพิชั่นรู้จักเป่า
ขอขอตีมล็อกแมนหน่อย
ตรงตรงปลั๊กอินด้วยวะ
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
ตื้อ
ไม่แล้วมันเหมือนจริงนะ
แต่ยิงอ่าปั๊มพลังอ่ะตีกลาง
มันเป็น
จ่ายเกณฑ์นะ
มันเป็นสามัญด้วยนี่ใช่ไหมรู้สึกมันเป็นสามัญด้วยนี่
ไม่รู้ว่าพี่จะ
โจ
นั่นตีเลย
อ่ะ
เอ่อหนึ่งสองสามยี่แปด
อันนี้เรียกอะไรวะอ๋อโกพลาย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเป็นเด็ก
ก็เหลือไว้จุ๋ยแล้วนี่
รู้จักไหม
เนี่ย
โกพลายอ่ะ
รู้จัก
ที่มัน
แคนเซิลกลับไม่ได้ลืมแล้ว
ไม่ได้
มีแค่เชน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ยี่แปดอันนี้ยี่ห้าตีแหวน
เนี่ยทำของกูมาเยอะ
สามสาม
ตีข้างยี่ห้า
อันนี้คือเด็กอะไรวะสวยจัง
อ่าแคนเซิลการตีแคนเซิลวะ
ฟอนต์
อ๋ออะไรจะเล่นมัว
จะเล่นฟอส
สองสี่หกแปดสิบ
ไม่อันนั้นตัวหลักเลยดิ
ไอ้ยาเรายื้อกันเกินจะเอาเด็กเอาเลยแม่
แล้วมึงชาร์จเกตอะไรเยอะขนาดนั้นแถมยิงปั๊มพลังลงตีจ่ายเกตที่
เล็กเป็นนั้น
จ่ายเกต
ใจเย็น
อีกหนึ่งคิด
ยูเบ
ไม่จ่ายเลยสองเกตหน่อยจบ
เจ็ด
เก็บไว้สองที่มั้ง
วิญญาณยูเบ
ห้าหก
ยูเบล
จัง
เมียจูได
เรียนจูได
โอ้ไดรีกองอีกแล้ว
ไม่แค่อาสกาว
ต้องเช็คโหดได้เลยรอบนี้
แบบ
นี่กูต้องเล่นแล้วเบา
เด้งหนีให้ไหม
อันนี้เรเตอร์
ไม่ให้เรดัปเตอร์
เฮ้ย
ครีเอชั่นแพ็กศูนย์สามนะเนี่ย
ใบที่สอง
เรดัปเตอร์เป็นเด็กที่อยากเล่นอยู่
เอาไหม
เด้งหนีเด้งหนี
เป็นเด็กที่แบบเท่ใช่ไหม
เปิดเท่าไหร่เปิดสามเหรอ
มันเปิดเจ็ด
เดี๋ยวเราพอเจอตัวต้องการก็ไม่ต้องแล้ว
สำหรับพี่นะ
โอ้ยรีเด็กอีกสองใบแล้ว
แล้วแค่เรดัปเตอร์เลยที่มัน
เราแรงอัพทีแม่งบินขึ้นอวกาศอ่ะ
โอ้ยเหี้ยโคตรเท่ไอ้นั่นไอ้ซัตเตอร์ไลท์ฟาคอนนะ
อ่าใช่
ที่หัวจากอวกาศ
วัน
อ่าตีข้างก่อน
โคตรเท่ เหี้ย
กลางคิดจ่ายเกตเพื่อจัว
ตอนนี้คือคุณแพ้คุณรับไม่ได้แล้วใช่ไหม
หนึ่งสอง
คิดจ่ายเกตเพื่อจัว
หนึ่งสองสี่สาม
ไม่อยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้
จบ
เฮ้ยหยิบมาเลย
ไม่เอา
อะไรอย่าไม่เกี่ยวเร็วเร็วเร็วผมถ่ายหยิบออกมาแล้ว
ไอ้ยืมเด็กสีแดงโกงๆมาสักนิด
อ๋อมีเคียร์ไม่เอาเปล่า
เราเลยอย่างน้อยก็น่าจะตกไอ้เคียนี้ได้นะคุณเชื่อผม
กูอะไรแล้วเติมทำไมกันเดียวตกไม่ได้เด็กนี้หลุดโลกนะไม่ไม่ไม่มีใครพูดถึงเลยนะ
แล้วแกนเป็นมีคนพูดถึงไหม
ก็มี
ใคร
มีกันไกล
ผม
ผมพูดถึง
ถุยกูก็พูดถึง
อันนี้ห้าสาม
ไอ้ไอ้จับแล้วเหรออีกไม่ไปแล้ว
ใช่กลับแล้ว
ลิงกลาง
ลิงไงมา
เจเหตุสอง
สาม
คุณเชื่อผม
อ่าเด้งหนี
นี่ก็เป็นแนวต้าผมกัน
ไอ้ตีเท่าไหร่นะ
ไอ้เด้งเยอะชิบหาย
สี่สาม
แต่เมื่อกี้
หนึ่งได้อยู่ใช่ไหมนี่
อะไรไล่วะ
ไอ้ลายพี่ได้แย่ไปแล้วอ่ะ
เอ้ยมือเยอะอะไรขนาดนั้นนะ
สี่แปดขอได้หน่อย
ไอ้สลีปไอ้
อุ้ยวัดได้เดียวเองเหรอ
สีดำ
ให้อยู่แล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เขารีเด็กขนาดนั้นจะเจอไหมโอ้โห
อุ้ย
ไหนวะ
ทำไมกาดไม่พอเหรอ
ไม่พอไม่พอ
แล้วพอ
พรุ่งนี้ผมต้องปล่อยอยู่ดิ
อ๋อโอเคครับโอ้แข่งกันแค่นี้ก็สามารถทัดเทียมกับลูอาร์ได้แล้ว หรือว่าทุกคนสามารถทัดเทียมลูอาร์ได้หรือเปล่าวะ
มันต้องก่อน
แล้ววันก่อน